เริ่มต้นด้วยนะครับผมเนาะขายอะไรขายใครก่อนนะครับผมหลาย ๆ ท่านตอนนี้อยากจะ go online แล้วทุกท่านครับผมเนาะแต่การ go online ครับเคล็ดลับก็คือทุกท่านจะต้องรู้ว่าขายอะไรขายใครก่อนขายอะไรนะครับผมเนาะอาจจะให้ไอเดียว่าขายอะไรเนี่ยต้องเป็นสินค้าที่เป็น champion product ของบริษัทเราทุกท่านครับเราจะไม่ขายทุก ๆ ตัวนะครับผมในการทำออนไลน์เนี่ยเราจะไม่ขายทุกตัว ซึ่งบริษัทเราเนี่ยมีอะไรดีๆ เยอะทุกท่านแต่เราจะขายออนไลน์เนี่ยเราขายแค่ตัวเดียวเลือกมาครับทุกท่านว่าจะขายอะไรนะครับเลือกมาเสร็จปุ๊บทุกท่านครับวิเคราะห์ SWOT นะครับผมเนาะจุดแข็งจุดอ่อนมันคืออะไรนะแล้วแอบเปรียบเทียบกับคู่แข่งสักหน่อยเพื่อนะลูกค้าตอบข้อโต้แย้งมานะหรือลูกค้าซักถามมาหรือว่าเจอข้อโต้แย้งเราจะได้ไปได้ทุกท่านครับเนาะลงลึกไปเลยทุกท่านขายอะไรเนี่ยคือลงลึกไปเลยเลือกมาหนึ่ง product แล้วลงลึกลงไปนะครับแล้วก็เตรียมพวก FAQ ก็คือ คำถามต่างๆ ที่ลูกค้าอาจจะถาม แล้วเราก็ไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งเนาะอันนี้คือขายอะไร อันที่ 2 คือขายใครทุกท่านเมื่อรู้ว่าขายอะไรเสร็จปุ๊บขายใคร อันนี้สำคัญมากขายใครเราจะต้องระบุออกมาให้ได้ครับทุกท่านว่านะฮะ คนที่เราจะเป็นลูกค้าของเราเนี่ยหรือว่าอาจจะใช้คำว่า dream customer เนี่ย dream customer เนี่ยคือใครนะ dream customer คือใครเราจะต้องหลับตาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะต้องออกมาให้ได้เลย ผู้ชายผู้หญิงนะผมอายุ 30-50 อยู่นะตามหัวเมืองต่างๆในจังหวัดใหญ่ๆนะผมนะหรือขายประกันสุขภาพเนี่ยก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลจังหวัดที่มีโรงพยาบาลอย่างเงี้ยทุกท่านครับผมเนาะเราจะเจาะไปประกันเด็กไหมหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ธรรมดานะผมเนาะกลุ่มลูกค้าเป็นไงกลุ่มเจ้าของธุรกิจไหมนะผมเนาะฟรีแลนซ์อินฟลูเอนเซอร์ไหมนะครับผมเนาะกลุ่มไหนที่เราต้องการทุกท่านครับอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าหลังจากนี้คอนเทนต์ของเราครับจะ straight forward จะ to the point คือจะตรงไปหากลุ่ม Dream Customer เลย เราจะไม่คุยกับทุกกลุ่มทุกท่านครับ เราจะคุยกับ Dream Customer เท่านั้น คอนเทนต์ที่เราจะทำหลังจากนี้เป็นต้นไปนะทุกท่านครับ เราจะตรงไปหากลุ่ม Customer ของเรา Dream Customer ของเรา แล้วก็คุยกับกลุ่มนี้เท่านั้น เราจะไม่ออกไปนะผมกลุ่มอื่นนะ กลุ่มที่ซื้อไม่ได้นะ อย่างเช่นนะ กลุ่มที่แบบอายุต่ำกว่า 25 ลงมาเนี่ยนะครับ เราจะไม่คุยนะ หรือว่าอายุที่ 50 55 ขึ้นไปเนี่ย เราจะไม่คุย เราจะคุยกับ Dream Customer ของเราเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นก็ 30ถึง50 อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่อาร์ต Dream เนาะเป็น Dream Customer ของอาร์ตอาร์ตก็จะคุยกับกลุ่มนี้เท่านั้น แล้วก็เมื่อรู้ว่าเขาคือใครกลุ่มนี้คือใครแล้วเราก็จะมาหา pain point ว่าทำไมเขาต้องการประกันประกันของเราไปช่วยแก้ไขปัญหาเขาได้ยังไงเขานะครับผมเนาะอยู่ตรงไหนของโซเชียลมีเดียเขาเล่นอะไรบนโลกโซเชียลมีเดียนะครับผมเนาะแล้วเราก็ทำคอนเทนต์ให้ตรง แล้วก็ไปพบกับเขาบนคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับผมคลิปนี้นะครับผมเนาะขายอะไรขายใครต้องชัดเจน ขายอะไรขายใครต้องชัดเจน ไม่งั้นแล้วครับ การทำคอนเทนต์มันจะสเปะสปะ มันจะไม่ได้เรื่องและมันก็จะเสียเวลาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับผมเนาะดูคลิปนี้จบนะครับผมเนาะหยุดคลิปก่อน แล้วไปหาตัวเองว่าวันนี้จะขายอะไร ขายใคร เอาให้เคลียร์เอาให้ชัด แล้วค่อยดูวิดีโอถัดไปนะครับผม